โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการปั้มไลค์คนไทยแท้นะครับของ Facebook นะครับโดยเว็บไซต์ของ LikeKM นะ ใครที่ต้องการเพิ่มยอดไลค์คนไทยแท้นะครับ ก็ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้มาที่หน้า Google ได้เลยครับ แล้วก็ search คำว่า ไลค์ขีดเคมนะครับนี่นะค้นหาแล้วก็เจอ LikeKM ด้านบนสุดนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยครับนี่นะ หลังจากเรามาสู่เว็บไซต์แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็สามารถกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับนี่นะ กดไปรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีชื่อใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนกรอกให้ครบ นะในสี่ช่องนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กในช่องที่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เลือก นี่เขาจะให้เลือกรถยนต์เราก็เลือกรถยนต์ได้นะครับ ตรงนี้นะอ่านี่ นี่ครับ ไม่มีก็กดยืนยันนี่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะ อ่าหลังจากเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่มาใส่ในสองช่องนี้นะครับ แล้วก็ จดจำรหัสไว้ก็ได้นะครับ ตรงนี้อ่า เข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยครับ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนไปดูคำว่าหมวดหมู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการใช้บริการได้เลยนะ Facebook ไอ จี TikTok YouTube นะครับ ก็สามารถเลือกใช้บริการได้นะพวกนี้ อ่าผมจะเลือกเป็น Facebook บริการแนะนำนะครับ ตรงนี้กดเข้าไปแล้วก็เลือกบริการอีกรอบนะครับ มีหลายบริการให้เลือกนะ ถูกใจโพสต์ เพิ่มผู้ติดตาม Facebook ส่วนตัวนะครับ แล้วก็ไลค์เพจบวกติดตามแฟนเพจก็สามารถเลือกดูได้นะครับ ผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะ ถูกใจโพสต์คนไทยล้วนมีตัวตนจริงทุกคนนะครับ ตัวนี้กดเข้าไป ครับไม่ไปก็ให้ทุกคนอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งนะครับ ตรงนี้ ลิงก์นะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้ไปที่หน้า Facebook ของเองได้เลยครับ หรือว่าโปรไฟล์นะ อ่า แล้วก็เลือกโพสต์ที่เราต้องการเพิ่ม ยอดไลค์คนไทยครับ ผมจะเลือกเป็นโพสต์นี้นะ ที่ผมโพสต์ไปเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็อย่าลืมเปิดโพสต์เป็นสาธารณะด้วยนะครับ งั้นจะไม่สามารถปั๊มได้นะ อ่า ผมเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ให้ทุกคนกดตรงเวลาได้เลยครับ ตรงนี้นะ แล้วก็จะเจอลิงก์ด้านบนสุดนะครับ ก็ให้คัดลอกมานะครับ ตรงนี้ อ่า คัดลอกเสร็จเอามาวางส่วนของลิงก์ได้เลยครับ เรียบร้อยนี่นะครับ ปริมาณนะครับ ผมจะ test สัก ห้าสิบนะครับ อ่า ห้าสิบก็สามสิบหกบาทเท่านั้นนะครับ ถูกมากนะ ของไลค์คนไทยแท้มีตัวตนทุกคนนะครับ ก็สั่งซื้อเลยนะ ระบบได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนจำรหัสตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ สามหกศูนย์เจ็ด นะครับ แล้วก็ไปที่โปรแกรมสั่งซื้อเพื่อเช็คสถานะได้เลยนะครับ นี่นะครับ รหัส สามหกศูนย์เจ็ด นะครับ รอดำเนินการอยู่นะ สถานะก็ให้ทุกคนรอยอดขึ้นได้เลยนะครับ ในส่วนนี้นะ ในส่วนของเครดิตนะครับ ใครที่ยังไม่มีเครดิตหรือว่ายังไม่เติมเงินนะครับ ก็สามารถคลิกที่เติมเงินตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็เลือกช่องทางที่ต้องการเติมเงินนะครับ มีสามช่องทางให้เลือกนะ สแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ True Money Wallet นะครับ แล้วก็ซองเปา Wallet นะ ใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะครับ บริการทั้งหมดก็สามารถเช็คได้ที่นี่นะ จะมีเรทราคาขั้นต่ำสูงสุดบอกทุก บริการนะครับ ก็สามารถมาเช็คบริการได้ที่หน้านี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินนะครับ สามารถติดต่อแอดมินผ่านหน้าเว็บได้เลยนะ หรือว่าผ่านทางตั๋วนะครับ ส่งตั๋วช่วยเหลือได้เลยนะครับ ใครที่เติมเงินไม่เข้ายอดไม่ขึ้นก็สามารถแจ้งแอดมินได้นะครับ ใครที่ ยอดไม่ขึ้นนะครับ ก็ให้ใส่เลข รหัสออเดอร์ไปด้วยนะครับ หรือว่ารหัสข้างหน้านี้นะครับ จะมีบอกทุก ออเดอร์นั้นที่เราสั่งซื้อไปนะครับ ให้แจ้งไปด้วยนะ อ่า ตอนนี้ก็ยอดไลค์ยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดมาตอนที่ยอดไลค์มันขึ้นเลยนะครับ เพื่อผมก็ยอดไลค์ก็ขึ้นไปเรียบร้อยเลยนะครับ นี่นะ นี่นะครับเพิ่งขึ้นสดๆเลยนะครับ ไม่ถึงสองไม่ถึงนาทีนะ ที่ปั๊มไว้สักครู่นะครับ อ่า นี่ นี่นะครับ นี่นะ ห้าสิบสามไลค์เลยนะครับ นี่นะ คนไทยนะครับ มีตัวตนทุกคนนะครับ สตอรี่ก็สามารถเช็คดูได้นะ อันนี้คนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับใครที่ต้องการเพิ่มยอดไลค์ คนไทยแท้นะครับของ Facebook นะครับ หรือว่าจะปั้มไลค์โพสนะครับ คนไทยแท้นะ ก็สามารถค้นหาคำว่า ไลค์เคมใน Google ได้เลยนะครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะ วันนี้ผมก็ขอตัวก่อน สวัสดีครับ